สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับเซลล์หนูเล็กที่ช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะ อยู่กันที่เดิมเลยนะ บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครนี้เองนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจอยากออกรถนะคะ ติดต่อหาหนูเล็กได้เลยค่ะ เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะคะ เปิดให้ add ไลน์และโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดตัวรถหรือการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะสำหรับวันนี้นะคะ มีรถขายดี number one เลยก็ว่าได้นะคะ ของทางบริษัทเพชรยนต์มาแนะนำให้ชมกันนะสำหรับคันนี้เป็นตัว Toyota Altis นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาตั้งขายคันนี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เห็นดูดิกระจังด้านหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะ Minor Change มาเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้เลขไมล์ของเขานะคะ อยู่ที่สักครู่หนึ่งนะอ่ะนี่เลขไมล์ของเขาอยู่ที่แสนแปดนะคะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน กิโลนะคะ แต่ว่าเข้าเช็คระยะตรงทุกรอบใหม่นะคะ เพราะเป็นรถปลดระวางนะคะ เข้าศูนย์ maintenance ถึงๆเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาสู่ดูในส่วนของตัวรายละเอียดรถคันนี้กันเลยดีกว่านะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นตัว minor change แล้วนะคะ ดวงไฟด้านหน้าเนื่องจากเป็นตัว หนึ่งจุดแปด เป็นตัวเริ่มต้นของตัว E R เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ เป็นตัว E ตัวเริ่มต้นของ หนึ่งจุดแปด พูดวนอยู่นั่นแหละนะ โคมไฟด้านหน้าเป็นไฟแบบ multi-reflector โคมเดิมแท้จากโรงงานนะ มาพร้อมกับไฟ daytime สี่เม็ดเรียงกันแบบนี้ และไฟเลี้ยวนะคะ ที่อยู่ในโคมเดียวกันเลยนะคะสวยๆเดิมๆจากโรงงานเลย ด้านล่างติดตั้งไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยนะคะ ช่องลมด้านล่างสีดำเลขทะเบียน หก กด เจ็ดสี่เก้าสาม สวยนะคะ คันนี้สีขาวด้วย ตอนนี้สีขาวน่าจะมีคันเดียวนะคะ ถัดมาเป็นในส่วนของตัวล้อแม็กเดิมจากโรงงานน็อตห้ารูนะคะ ได้ยางกู๊ดเยียร์นะคะ คันนี้ได้ยางกู๊ดเยียร์ไป ในส่วนของซุ้มล้อนะคะ ช่วงล่างนะคะเดิมๆเดิมๆแน่นๆนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยสนิมนะ ไม่มีรอยสนิม การันตีโครงสร้างนะคะ ไม่จมน้ำเปลี่ยนตัวถังเลขเครื่องนะคะ ไม่พลิกคว่ำตีลังกาน้ำท่วมชนหนักมาอย่างแน่นอนนะคะ ตัวกระจกมองข้างสีขาวเดียวกันกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวข้างกระจกแบบนี้นะคะ คันนี้เนี่ยรู้สึกว่าน่าจะยังไม่ได้ติดฟิล์มนะ หากลูกค้าจองหรือว่าออกรถคันนี้กับหนูเล็กติดฟิล์มให้เลยนะคะ ติดฟิล์มให้เลย มือเปิดคันนี้เป็นสีขาวนะคะ มาพร้อมกับขอบโครเมียมแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราดูในส่วนของฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ ฝากระโปรงหลังนะคะ ตัวคิ้วฝากระโปรงเป็นโครเมียมนะฟิวคิ้วฝากระโปรงเป็นโครเมียม มาพร้อมกับดวงไฟ แอล อี ดี นะ แล้วก็ด้านล่างเป็นไฟทับทิมสวยๆ นี่เป็นตัว หนึ่งจุดแปด ตัว E นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าในส่วนของประวัติการเข้าสู่นะคะ หากลูกค้าอยากทราบทางเราเช็คประวัติให้ส่งตรงจาก Toyota เลยนะคะ ถัดเข้ามาภายในนะคะ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะ เบาะหนังสีดำ แล้วก็ ตัวสตาร์ทคันนี้เนี่ยจะเป็นแบบเบ้าไขนะคะ เป็นตัว E นะ พวงมาลัยได้มัลติฟังก์ชันนะคะ แล้วก็ ระบบเครื่องเสียงเนี่ยก็จะคล้ายๆกันกับตัว Altis ตัว หนึ่งจุดหก ตัว G นะคะ เครื่องเสียงจะเป็นลักษณะนี้มีช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ปกติใส่แผ่นได้เล่นโหมด เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ ตัว แอร์ เป็น แอร์ อนาล็อกปรับได้ แล้วก็ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที แบบขั้นบันไดฐานเกียร์สีดำนะคะ สวยๆ นี่ แผ่นกันแดดนะ ยัง ยังมีแผ่น ยังมีถุงพลาสติกหุ้มอยู่เลย ด้านหลังนะคะ เบาะด้านหลังก็เบาะนั่งสีดำลักษณะตัวเบาะนะ ไม่มีชำรุดฉีกขาด ตัวเบาะยังเต่งตึงอยู่เลยนะคะ ตัวเบาะยังเต่งตึงอยู่เลย แล้วก็มีช่องสำหรับเชื่อมต่อชาร์จไฟให้นะคะ ชาร์จ ชาร์จสายชาร์จโทรศัพท์ให้ด้วยนี่ โครงสร้างต่างๆนะคะ ก็มาเดิมๆจากโรงงานนะคะ คันนี้สีขาวมาตั้งแต่กำเนิดนะคะ ลูกค้าดูในสำเนาได้เล่มได้นะคะ ไม่ใช่แท็กซี่เปลี่ยนสีกับสีมาอย่างแน่นอนนะ เดี๋ยวจะเปิดให้ลูกค้าดู แนวตะเข็บอ่านี่ แนวตะเข็บจุดเม็ดอาร์คเรียงกันนะคะ สีเดิมสีขาวเลย เดี๋ยวเราให้ดูในส่วนของ ช่องเก็บสัมภาระนะคะ ลูกค้าอย่าเพิ่งเวียนหัวกันนะ อย่าเพิ่งเวียนหัวกัน ในส่วนของ โครงสร้างด้านหลังนะคะ โครงสร้างด้านหลัง สังเกตจากตรงนี้จุดเม็ดอาร์คอย่างนี้นะคะ สีเดิมมาอย่างแน่นอนนะ ไม่ได้สาดสีเปลี่ยนสี ฝาท้ายเดิม ฝาหน้าเดิมนะ ฝาท้ายเดิม ฝาหน้าเดิม สวยๆ ช่องเก็บสัมภาระนะคะ ก็ กว้างขวางนะ เก็บจัดเก็บสัมภาระได้เยอะเลยทีเดียวนะ สำหรับ Altis แล้วก็ยางอะไหล่นะ ถุงเครื่องมือ อุปกรณ์แม่แรงมีให้ครบพร้อมนะ มีให้ครบพร้อมเลย ในส่วนของห้องเครื่องนะ สำหรับคันนี้เป็นเครื่องขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะคะ มาในรูปแบบของตัวเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะ สี่ สี่สูบเรียงแถวแบบนี้ นะ ลักษณะของห้องเครื่องนะคะ เครื่องเดิม เลขคัสซีก็เดิมนะคะ ตำแหน่งเดิมไม่ถูกเคลื่อนย้ายนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยรั่วเยิ้มของน้ำมันออกมาแต่อย่างใด ฝาอุปกรณ์ครอบเครื่องนะคะ ยังใหม่นะคะ ยังใหม่ อุปกรณ์ทุกชิ้นส่วนนะคะ มีทีมงานนะคะทีมช่างตรวจสอบคุณภาพให้เรียบร้อยนะคะว่าทุกอย่างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานนะมีการลองรถก่อนปล่อย ตรวจสอบ checklist รถก่อนปล่อยนะคะคันหน้าหัวน็อตไม่ขยับนะคะคันหน้าเดิมตรงๆแบบนี้นะคะการันตีโครงสร้างไม่เคยโดนชนหนักพลิกคว่ำตีลังกาน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนน็อตแก้มซ้ายไม่มีรอยหมุนนะฝากระโปรงหัวน็อตไม่มีรอยหมุนนะคะ ตัวปั๊มนะคะจากโตโยต้าเดิมๆแผ่นกันความร้อนนะคะนี่ ยังใหม่นะใช้งานได้อีกยาวๆ หรือว่าจะเป็นในส่วนของมอกตรงนี้นะคะ อยู่ตำแหน่งเดิมเลยนะคะ สรุปคร่าวๆอีกครั้งนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัว Toyota หนึ่งจุดแปด ตัว E นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ราคา สี่แสน ห้าหมื่นเก้าพัน เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่น เท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อด่วนเลยนะคะ คันนี้หลุดจองมานะย้ำว่าหลุดจองมา หากช้าพลาดแน่นอนนะคะ คันนี้หากฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ แปดพัน กว่าถึง เก้าพัน นะคะ หรือลูกค้าอยากดาวน์แล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้น ตลอดอายุสัญญาไม่มีบวกเพิ่ม สี่ ปี ห้า ปี แต่ถ้า หก ปี เจ็ด ปี ดอกเบี้ยก็เลื่อนขึ้นไปตามลำดับนะคะ เครดิตนะคะ ลูกค้ามีเครดิตออกรถได้ ไม่มีเครดิตออกรถได้ ติดแบ็คลิสต์ล่าช้า ติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันก่อนนะคะ อาชีพนะคะ ลูกค้าสามารถออกรถได้ทุกอาชีพ อาชีพนั้นแค่มีแหล่งที่มาของรายได้ตรวจสอบรายได้ ได้ก็พอนะคะ เท่านั้นเองนะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าที่อยู่ในคลิปนี้ของหนูเล็ก กดไลค์ กดแชร์ Subscribe ติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปของหนูเล็กทุกๆคลิปเลย วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ